ชาตัวนี้ต่างจากชาในตลาดยังไงบ้างคะแล้วสามารถกินกับอาหารเสริมตัวอื่นๆควบคู่ได้ไหมขอบคุณนะคะถามมาจากช่องทาง inbox เนาะปกติเนี่ยก็ถ้าชาของภู่หลานเนี่ยถามว่าชาเนี่ยมันต่างจากชาทั่วไปในท้องตลาดยังไงนะคะภู่หลานนะคะตัวนี้เนาะเรียกว่าชาภู่หลานนะคะเรียกว่าชาภู่หลานเฉยๆแต่จริงๆตัวนี้คือมันไม่ใช่ชานะคะมันเป็นสูตรตำรับสมุนไพรที่ผสมผสานสมุนไพรหลายๆตัวนะคะเช่นใบเตยใบบัวบกเจียวกู้หลานภูคาวนะพอผสมสูตรเข้ามาเขาเรียกว่าสูตรยาหรือว่าตำรับยาแต่เราจะใส่ในซองชาแบบนี้เพื่อให้มันทานง่ายเนาะเอาไปต้มหรือว่าไปชงเนี่ยมันทานง่ายแต่ตัวสมุนไพรตัวนี้ไม่ใช่ชาไม่ใช่ชาเขียวไม่ใช่ชาใบหม่อนไม่ใช่ชาเมี่ยงหรือชาแบบทั่วไปตรงนี้คือตำรับหรือสูตรยาสมุนไพรที่ผ่านการผสมผสานการสตุประสาทฆ่าพิษยาเปลี่ยนสารแบบทางสายแผนไทยเรียบร้อยแล้วถ้าชาโดยทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นชาเดี่ยวๆหรือตัวเดียวเป็นส่วนผสมถ้าส่วนใหญ่นะคะอย่างเช่นชารางจืดชาตะไคร้ชาใบหม่อนชาเจียวกู้หลานชาอัญชันไอ้พวกนี้ค่ะเป็นสมุนไพรเดี่ยวๆตัวเดียวหรืออาจจะผสมหลายตัวแต่ส่วนใหญ่แล้วรสยาหรือฤทธิ์ทางยามันจะไปทางเดียวกันหมดเลยหรือจะยกตัวอย่างเช่นชาใบเตยอย่างนี้นะคะชาใบเตยรสยาของเขาจะเป็นรสยาเย็นนะคะฤทธิ์เย็นกินแล้วรู้สึกว่าร่างกายมันเย็นขึ้นมันเหมาะกับร่างกายคนที่ร้อนชาชนิดเดียวตัวเดียวเดี่ยวๆไม่สามารถทานต่อเนื่องได้ระยะเวลานานจะมีข้อจำกัดในการกินแค่ประมาณ 3-7 วันแล้วหยุดเพราะอะไรเพราะว่าชาตัวเดียวตัวเดี่ยวๆนะคะอย่างเช่นตัวใบเตยเนี่ยถ้าเรากินเยอะๆกินทุกวันกิน7วัน14วัน1เดือนเนี่ยค่ะกินเรื่อยๆไม่รู้จักหยุดเลยมันทำให้ร่างกายของเราเสียสมดุลก็คือตัวมันจะเย็นเกินไปสมมติ3วันเรารู้สึกว่าปวดหัวปวดหัวไมเกรนตัวเราร้อนหรือเป็นไข้เนี่ยกินใบเตยเข้าไปนะคะชาใบเตยรู้สึกว่าสดชื่นร่างกายเย็นแล้วแต่เราไม่หยุดทานเรากินต่อวันที่5ที่6ที่7ที่8มันจะทำให้เลือดมันแข็งนะคะตัวมันเย็นเกินไปผลข้างเคียงที่จะตามมาก็คือเลือดไม่เดินเลือดหนืดตัวชาหรือท้องอืดแบบนี้ค่ะคือร่างกายมันเสียสมดุลจากปกติมันดีอยู่แล้วแต่มันกินไม่หยุดส่วนมากคนที่มีปัญหาเรื่องกินสมุนไพรก็แบบนี้ค่ะคือกินแล้วไม่หยุดไปทำให้ร่างกายเราเย็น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 แล้วเย็นไม่หยุดแต่ถ้าเป็นชาภู่หลานปุ๊บมันมีส่วนผสมหลายๆตัวผสมผสานกันในแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่ายาเก้ารสฝาดหวานมันเค็มเปรี้ยวสุขุมเผ็ดร้อนจืดแบบนี้ค่ะเป็นยาเก้ารสที่เราผสมเข้าไปเราเลือกเอารสเปรี้ยวมาใส่นะเราเลือกเอารสขมมาใส่นะเราเลือกเอาฤทธิ์ร้อนมาใส่เราเลือกเอายาเย็นมาใส่ผสมผสานกันเกิดการสตุประสาทฆ่าพิษยาผสมเข้าไปในสูตรนี้ถ้าสมมุติว่าร่างกายของพี่เย็นอยู่นะคะยุ้ยจะบอกว่าให้พี่ต้มชาภู่หลานตัวนี้ในปริมาณที่เข้มขึ้นแล้วกินตอนอุ่นๆร้อนๆร่างกายมันเย็นกินตอนอุ่นๆร้อนๆชงเข้มขึ้นมันจะเป็นยาร้อนแล้วดึงเข้าไปสู่สมดุลแบบนี้แต่ถ้าวันไหนร่างกายพี่ร้อนพี่สามารถต้มตัวนี้แบบอ่อนๆให้มันเป็นรสยาไปทางฤทธิ์เย็นนะคะร่างกายร้อนให้ชงอ่อนให้มันไปทางฤทธิ์เย็นมันจะดึงสมดุลกันร่างกายร้อนชนกับเย็นมันสู่ศูนย์กลางให้ร่างกายสู่สมดุลซึ่งสูตรตัวนี้เขาเรียกว่าสูตรการปรับสมดุลธาตุซึ่งถ้าร่างกายคนไหนร้อนมันจะปรับให้ร่างกายเย็นขึ้นจนสู่สมดุลถ้าคนไหนร่างกายเย็นมันจะปรับให้ร่างกายให้อุ่นขึ้นมาสู่สมดุลแบบนี้ซึ่งต่างจากชาทั่วไปที่มีคุณสมบัติหรือฤทธิ์ยาเดียวเท่านั้นดังนั้นเวลากินยาสมุนไพรเขาจึงให้ทำเป็นสูตรหรือตำรับเท่านั้นถ้ากินยาเดียวๆเช่นฟ้าทลายโจรกินเดียวๆไปเลยมันเย็นเกินไปกินนานไม่ได้นะคะ7-14 วันต้องหยุดชาลางจืดเป็นยาเย็นไม่มีตัวไหนผสมมันก็จะเย็นเกินอย่างเงี้ยค่ะลางจืดกินได้ไม่เกิน7-14 วันต้องหยุดถ้ากินต่อไปเดี๋ยวท้องอืดนะคะเลือดไม่เดินชาตามมือตามเท้าแบบนี้ค่ะซึ่งชาตัวนี้นะคะเป็นสูตรสมดุลขึ้นอยู่กับร่างกายของเราว่าเราอยู่สภาวะจุดนี้มันอยู่จุดไหนจะปรับเป็นร้อนก็ได้เป็นเย็นก็ได้แล้วแต่เราสะดวกแต่แคปซูลตัวนี้ของยุ้ยนะคะเป็นสูตรยาร้อน ใช้ในการกระแทกพิษกระทุ้งพิษดังนั้นให้อยู่ในสมดุลปกติค่อยกินตัวนี้อยู่ๆร่างกายยังขับพิษอยู่หรือว่าร้อนอยู่กินตัวนี้ไม่ได้มันจะกระแทกพิษแรงตัวนี้เป็นตัวเสริมตัวนี้เป็นตัวหลักที่ถ่ายพิษถ่ายของเสียปรับธาตุให้สมดุลและตัวนี้เป็นฤทธิ์ร้อนเพื่อกัดของเสียกระทุ้งพิษในร่างกายออกแต่ถามว่ากินกับอาหารเสริมตัวอื่นได้ไหมกินกับยาประจำตัวได้ไหมนะคะนี่เป็นคำถามที่พบบ่อยที่สุดถ้าเป็นยาประจำตัวที่จำเป็นต้องกินเช่นเบาหวานความดันตรงนี้กินได้แต่ขอให้กินคนละเวลานะคะสมมุติว่าพี่กินยาประจำตัวตอนเช้าใช่ไหมคะพี่ก็เลือกเอากินตรงของภู่หลานเนี่ยตอนกลางวันหรือตอนเย็นแต่ถ้าหากว่าพี่มียาเช้ากลางวันเย็นซึ่งไม่สามารถเอาตัวชาตัวนี้แทรกในมื้อไหนได้นะคะให้พี่กินห่างจากยาประจำตัวของพี่นะคะประมาณ2ชั่วโมงนะคะสมมุติว่าพี่กินยาความดันเบาหวานตอนเช้าตอน8โมงเนี่ยพี่ต้องกินชาภู่หลานเนี่ยสักประมาณ10โมง11โมงอย่างเงี้ยค่ะให้มันห่างกันสัก2ชั่วโมงเพื่อให้ยามันออกฤทธิ์เต็มที่ถ้าสมมติเราไปกินทั้งยาทั้งชาตัวนี้พร้อมกันเนี่ยสมมติคนเป็นเบาหวานกินยาประจำตัวกินยาเคมีแล้วเบาหวานลงแล้วแล้วก็กินอัดตัวนี้ไปอีกน้ำตาลมันจะตกเกินไปนะคะหรือบางทีกินยาความดันอยู่แล้วไปกินชาภู่หลานไปอัดเวลาเดียวกันความดันมันจะตกเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะเสียสมดุลไปเนาะดังนั้นเนี่ยเวลากินก็ยาประจำตัวแล้วก็กินชาภู่หลานห่างสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยพอดียาประจำตัวกินได้ส่วนอาหารเสริมนะคะไม่แนะนำให้กินทุกตัวเพราะว่าในช่วงกระบวนการล้างพิษหรือล้างของเสียในเลือดการกินอาหารเสริมตัวอื่นยุ้ยไม่รู้ว่าอาหารเสริมตัวอื่นเนี่ยลดยาหรือฤทธิ์ทางยาของเขามันเป็นทางไหนคะอย่างเช่นสารสกัดกระชายดำสมมุตินะคะจะกินกระชายดำกับชาภู่หลานตัวนี้กระชายดำเวลาสกัดออกมามันเป็นยาร้อนมันช่วยในการละลายไขมันในเส้นเลือดก็จริงแต่มันเป็นยาร้อนร่างกายของคนป่วยร่างกายร้อนอยู่แล้วกินยาร้อนยากระชายดำชนเข้าไปทำให้ร่างกายร้อนกว่าเดิมและจะเป็นหนักกว่าเดิมดังนั้นเวลาปรับธาตุเอากระชายดำออกก่อนหยุดก่อนนะคะร่างกายร้อนเอาตัวภู่หลานเพิ่มเข้าไปแต่ชงอ่อนๆให้มันเป็นยาเย็นปรับธาตุเข้าไปให้เกิดสมดุลก่อนแล้วล้างพิษนะคะสมดุลแล้วล้างพิษสมดุลแล้วล้างพิษอย่างเงี้ยมันจะดีแต่ถ้าสมดุลร่างกายร้อนเอายากระชายดำไปใส่มันร้อนมันชนกันมันจะธาตุไฟแตกนะมันจะปวดหัวเยอะกว่าเดิมมันจะเป็นความดันเยอะกว่าเดิมอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะมันอยู่ที่วิธีการชงแต่ถ้าพี่ชงภู่หลานผิดร่างกายร้อนแล้วชงภู่หลานเข้มร้อนชนร้อนมันก็ไม่ได้ดังนั้นพี่ต้องรู้วิธีการชงตัวนี้ให้มันอ่อนหรือทำให้มันเป็นยาฤทธิ์เย็นแค่นั้นเองเวลามันชนกันนะคะทำให้ร่างกายมันเกิดสมดุลนะคะกินไปเรื่อยๆเราจะรู้ปริมาณว่าเราควรกินแค่ไหนและชงแบบไหนซึ่งส่วนใหญ่อะคนที่ป่วยนะคะป่วยเป็นโรคแล้วกินอาหารเสริมเยอะๆเนี่ยแล้วไม่หายสักทีแล้วร่างกายเป็นหนักกว่าเดิมเพราะว่าไม่เข้าใจตัวเองคนที่ร่างกายป่วยหนักแล้วกินอาหารเสริมเยอะหมายความว่าร่างกายของตัวเองอ่ะมันมีพิษมันมีของเสียทำให้ฝังอยู่ในเลือดเยอะมากเลยนะคะเราต้องถ่ายพิษพวกนี้ออกก่อนซึ่งใช้ชาตัวนี้ในการล้างเส้นเลือดให้มันโล่งมันโปร่งมันโฟก่อนอยู่ๆเราไปกินอาหารเสริมพวกนี้เสริมเข้าไปร่างกายมันจะร้อนร้อนแล้วก็กินตัวนี้ชนเข้าไปอีกมันกินด้วยกันแล้วมันจะไม่เห็นผลเนาะถ้าใครเป็นหนักๆหยุดพักอาหารเสริมก่อนถ้ากินอาหารเสริมแล้วไม่ตอบสนองอ่ะแล้วร่างกายไม่ดีขึ้นหรือไม่หายเลยให้พี่รู้เลยนะคะว่าตัวเองมีของเสียเยอะถ้าบางคนที่เส้นเลือดเขาโล่งเขาโปร่งแล้วกินอาหารเสริมแล้วเห็นผลดีแสดงว่าเลือดของเขาอ่ะมันไหลเวียนดีไม่มีของเสียแต่ถ้าพี่ร่างกายมีของเสียเยอะแล้วพี่กินอาหารเสริมเข้าไปอ่ะแล้วมันไม่ตอบสนองเนี่ยเขาเรียกว่าพิษในร่างกายเยอะหรือเส้นเลือดมันแน่นมันตันอยู่มันต้องถ่ายเอาพิษพวกนี้ออกก่อนดังนั้นต้องหยุดอาหารเสริมพอหยุดอาหารเสริมแล้วนะคะเรากินภู่หลานถ่ายพิษถ่ายพิษไปเรื่อยๆแล้วร่างกายดีขึ้นจะกลับไปกินอาหารเสริมได้ไหมกินได้นะคะกินได้แต่ต้องพอประมาณเพราะว่าบางทีการกินอาหารเสริมเยอะๆหรือเกินพอดีเนี่ยมันจะเป็นการสะสมพิษด้วยซ้ำอย่างที่ยุ้ยบอกว่าถ้ากินอะไรนิดเดียวซ้ำๆนานๆนะคะมันจะทำให้ร่างกายมันเสียสมดุลนะคะอย่างเช่นกินกระชายดำเยอะๆนานๆนานๆนานๆไม่หยุด 2-3 เดือนเนี่ยค่ะไตมันจะร้อนตับมันจะร้อนนะคะต้องกินบ้างหยุดบ้างสังเกตร่างกายของตัวเองเป็นหลักนะคะส่วนชาภู่หลานตัวนี้กินได้ตลอดไหมกินได้ตลอดยุ้ยทำออกมายุ้ยทำให้ทุกคนกินได้ตลอดชีวิตแต่ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันสมมุติว่าพี่หายแล้วนะคะทุกอย่างร่างกายพี่ปกติพี่ลดเหลือ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็พอกินเพื่อถ่ายพิษกินเพื่อปรับสมดุลร่างกายแบบพอดีพอดีไม่จำเป็นต้องกินเหมือนกระแทกพิษออกแบบรักษาแบบนี้ก็กินแบบเสริมเข้าไปให้ร่างกายมันได้ถ่ายเลือดถ่ายพิษถ่ายของไม่ดีออกกินบ้างหยุดบ้างเพราะว่าสูตรนี้มันไม่เหมือนที่อื่นยุ้ยทำออกมาได้ทั้งสูตรร้อนแล้วก็สูตรเย็นและสูตรสมดุลมันขึ้นอยู่กับพี่จะชงแบบไหนเป็นสูตรสมดุลแล้วก็ถ่ายพิษเลือดถ้าทั่วไปที่อย่างที่บอกมันจะเป็นสูตรเดียวฤทธิ์ยาทางเดียวเลยถ่ายพิษก็จริงแต่ร่างกายร้อนถ้ามันเป็นยาถ่ายพิษแล้วสูตรยาตัวนั้นเป็นยาร้อนซึ่งชนกับร่างกายร้อนเขาเรียกว่ามันไม่แมทกันจะทำให้ไม่เห็นผลแต่ยังไงก็ตามนะคะเวลากินภู่หลานเนี่ยมันจะมีข้อคำแนะนำอยู่นะคะอย่างเช่นพวกอาหารแสลงนะก็ต้องลดต้องเลี่ยงหรือว่าปรับอาหารไปด้วยถ้าพี่ไม่ลดไม่ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตยังไปกินอาหารที่ก่อโรคกินเยอะเกินไปหรือไม่ได้ปรับอาหารเลยเนี่ยยังไงมันก็ไม่ค่อยเห็นผลยังไงก็ต้องปรับอาหารแล้วก็ทำตามที่แนะนำนะคะดังนั้นศึกษาคลิปในกลุ่มเยอะๆก่อนทานศึกษาให้เข้าใจก่อนว่าการปรับน้ำกระสายยาน้ำต้มสุกเนี่ยนะคะน้ำร้อนเนี่ยให้เป็นยาเย็นยังไงให้เป็นยาร้อนไงศึกษาให้เข้าใจนะคะแต่ถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็ทักหลังไมค์มาได้นะคะเดี๋ยวแอดมินโทรไปบอกได้นะคะไปให้คำแนะนำบางทีมันอ่านตัวหนังสืออาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยค่ะก็เดี๋ยวจะมีทีมงานอธิบายให้นะคะเผื่อใครที่กินแบบว่าไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าไม่ค่อยเห็นผล